ครับตอนนี้เราไปอยู่ในกาล็ครับแเดี๋ยววันนี้พี่นกจะโดดน้ำโชว์ไหมครับครับผมวันนี้สั่งด้วซิวครับซิวซิวครับแล้วซิวซิวขั้นสุดยอดะครับรับสุดนรับซิววาส้อยอ่ะอถามจักู้ครับจักตู้ว้ครับไมาเลยไปดำดูปกาครับลงมาจากเ้าบนอยู่ยังไงม่เอาับเดี๋ยวพี่นกจะโดดน้ำโชว์ครับวันนี้ ในสิวใครับอย่าเพิ่งใส่ป้าครับเดี๋ยวน้ำก็เข้าป้าอีกครับปลูกลูกกันลูกผมเนะ้าปลูกวันวันนี้เรเสียดายมากเลยครับเพราะว่าหัวหน้าแก๊งเราไม่มานะครับติดภารกิจยิ่งใหญ่ครับต้องนำรถไปแข่งที่เทมส์ของฮ้างทองฮ้างทองฮางวันนี้อีขันหนึ่งลงเทมนครไงวันทิ้แม่ทุพพันเหรอเฮ้ยพี่เขายังไม่ผูกเลยแบงิ้งตรงไปซ้อนกันเลยเสียงยังไม่ผูดเลย อ่าครับเดี๋ยวพี่นกจะโดดน้ำโชว์ครับเป็ไงครับพี่แบงค์ครับหนาวไปที่อเลยเอาเปิดเลยครับนี่เออบทันีเ้ยพี่เอาเอาน้ำเอาน้ำระเบิดดิโอ้โหผมไม่ด่าวันนี้ลงพยาเลยด้วยโอเคเอาพี่ยอยเป็นไงครับพี่ออยครับพี่ยอยเป็นไงครับพี่ออยนี่ไงมาแต่งงานกันเถอะครับคู่นี้ ฮะฮันนีมูนเหรอแล้วไอ้ไอ้กระดาษที่จดจดไอเนี่ยจดใต้น้ำอ่ะอะไรกระดาษเช่าหลอนตัวหรือ่ะสัญญาเช่าหลอนตัวหรือวะดำเลยยัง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 รออยู่เหมือนเดิมยังไม่ดำเลย เราขอสัมภาษณ์หน่วยซิลกัครับเป็นไงครับวันนี้มามาฝึกใต้น้ำหรอครับครับผมฝึกวิชายุทธอะไรครับไอ้คุงเหลาคุงเหลาเกติมะครับวันนี้ไหนวิชาเกติมะโชว์เลยโชว์เลยสวยงามเลยแขกที่นี่คุ้งเหลาไปเลย,ยครับหน่วยซิลจะลงแล้วน้ำระเบิดป่าวพี่อะกุ่มจม ดูนะครับเสื้อเสื้อชูชีพนะครับไม่ไม่ทราบว่าเจ้าตัวเขาอยู่หรือเปล่าจะลงกันนะครับโอ้โหุนน้ำบาน

Long được <coughs> <coughs> <coughs>